นับเวลาถอยหลังเหลือแค่ 2 วันเท่านั้นครับสำหรับเจ้าสาแสนเปียวครับพม่าตัวเก่งดาวรุ่งตัวใหม่ของทางซุ้มหนุ่มโรงเจียวจะได้ลงสนามนะครับนะวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ครับสำหรับซุ้มหนุ่มโรงเจียวสังกัดจารย์จั้วไก่ชนครับจะพบกับชาท่าเกษมครับคู่นี้จะเจอกันอยู่ที่สนามนานาภาคครับโดยพบกันอยู่ที่ 660K นะคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับคุณผู้ชมผมบอกเลยครับคู่นี้ครับดุเดือดเผ็ดมันกันแน่ๆนะครับผมนะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนครับที่ยังไม่ชมคลิปย้อนหลังนะผมนะของไก่ทั้ง2ซุ้มนี้ครับสามารถมาชมได้ครับในกลุ่มของจารย์จั้วไก่ชนครับเรามีคลิปเก่าของไก่ทั้งสองซุ้มครับมาดูเพื่อศึกษาก่อนทำการลงทุนกันได้ครับทางเข้าไปที่หน้าช่องเลยไปกดที่ลิงก์ใต้รูปภาพของจารย์จั้วไก่ชนครับผมนะและสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะผมนะสำหรับสมาชิกใหม่ที่ฝาก2ใบแดงขึ้นไปครับเราจะแจกเสื้อกันฟรีเลยครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวจารย์จั้วไก่ชนนะครับและสำหรับวันนี้ครับจารย์จั้วต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้เจ้าจารย์จั้วไก่ชนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการไก่ชนแบบนี้สำหรับวันนี้จารย์จั้วต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ